ทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้อ่ะ ไหนว่าพ่ออาการดีขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ
ฉันผิดเองแหละพี่ออน ฉันดูแลพ่อไม่ดีเองอะ ฉันขอโทษนะพี่ออน
พี่ผิดเองอ่ะ ที่พี่หนีไปไม่ดูแลพ่อ พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ พ่อ
เจ้าประคุณรอบนี้ขอให้ตายไปเลยนะอย่าอยู่ติดเตียงให้คนอื่นเขาลำบากเลย เอา ว่ายังไงคะคุณนงราม
ฮัลโหลยี่หวาเธออยู่ไหน
กำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะพอดีพ่อเจ้าถิ่นมันเข้าโรงพยาบาลโอ้ยน่าเบื่อสุดๆ
อ๋อเหรอเหรอแล้วเป็นยังไงบ้าง
คงยังไม่ตายมั้งคะเพราะถ้าตายเนี่ยไอ้เจ้าถิ่นมันคงโทรมาบอกแล้วล่ะ
เออ แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลไหนล่ะ เผื่อว่างฉันจะได้ไปเยี่ยม อืมอืม มันยังไม่ตาย เดี๋ยวแม่ไปสืบอาการในองค์อาจหน่อย
ระวังตัวด้วยนะแม่
คุณอมราคะ มีแขกมาขอพบ ชื่อคุณกบินค่ะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนของคุณรินค่ะ
กบิน เพื่อนหนูรินฉันรู้จักเชิญเขาเข้ามา
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณน้า
มีอะไรเหรอกบิน
เมื่อกี้ฉันโทรคุยกับไอ้อึ่งมันบอกว่าก่อนเข้าไปเจอพ่อล้ม มันเห็นผู้หญิงพาพวกนักเลงเข้าบ้านเราไป
เจ้าหนี้แม่หรือเปล่า
หนี้เนออะไรวะ ตอนนี้ฉันไม่มีหนี้แล้วเว้ย เสี่ยอำนาจอะยกหนี้ฉันหมดแล้ว
ฉันว่าต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆเลยที่ทำให้พ่อเราเป็นแบบนี้
พี่ว่าเราไปแจ้งความให้ตำรวจเขาช่วยดีกว่า ทิมโทรหาอึ่งจะได้มาเป็นพยาน
เอ้ยลงมาพี่
เวรแล้ว
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ